สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็อ่าทางวิทยาลัยชุมชน Sukhothai นะคะ ก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพผู้สูงอายุแบบองค์รวมนะคะ ทางหมู่บ้านนะคะ ก็มีความดีใจค่ะ เพราะว่าปกติผู้สูงอายุนะคะ อยู่บ้านก็อ่าอยู่คนเดียวนะคะ กลุ่มคนทำงานเขาก็ไปทำงานนะคะทำให้ผู้สูงอายุอ่าเหงานะคะ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็ได้เป็นอ่าให้ผู้สูงอายุนะคะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ได้นำความรู้นะคะไปใช้อ่ากับตัวเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ได้มาพูดคุยกันนะคะ ไม่เหงานะคะ แล้วก็อ่าจะทำให้ผู้สูงอายุค่ะมีสภาพจิตใจและสภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ค่ะก็วันนี้ค่ะก็การอบรมในครั้งนี้มีประโยชน์อย่างมากนะคะกับอ่าผู้สูงอายุในชุมชนของเรานะคะค่ะ